โดยเนื้อหาสาระโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย รัชกาลที่8ไม่ค่อยอยากเป็นกษัตริย์เท่าไหร่ และก็มีทัศนะไม่ค่อยดีต่อสถาบันกษัตริย์ มันเป็นสถาบันที่เอาเปรียบประชาชนมันงี่เง่าอ่ะ แล้วก็ทรงเห็นว่าผู้ปกครองประเทศ ควรมาจากการเลือกตั้งนะครับ อันนี้แหละครับกษัตริย์ที่ประชาชนรักจริงๆที่ไม่ต้องโฆษณาเนี่ย ไม่ต้องทุ่มงบประมาณโฆษณาคือในหลวงอนันต์เนี่ย ประชาชนในสมัยนั้นรักจริงๆนะครับ เพราะเขามีความจริงใจอ่ะ เขาไม่ได้พระเสงทงเสโทคือเขาทำเป็นปกติเป็นคนที่สัมผัสได้ที่สำคัญที่ระบอบเจ้าระบบกษัตริย์ไม่ชอบมากๆก็คือว่า ในหลวงอนันต์เกกะจะเล่นการเมืองในระบอบประชาธิปไตยลงสมัครเลือกตั้งแล้วก็ดันไปเห็นด้วยกับในปีดีครับ จะต้องปรับปรุงประเทศ ในปีดีเนี่ยเป็นไอดอลนะครับ เป็นไอดอลของในหลวงอนันต์ ถ้าเป็นเยอะเป็นไอดอลเพราะทำดีหลายอย่าง เป็นหัวหน้าขบวนการเสรีไทยผู้ถือราชการเป็นคนไปแก้ไขสัญญาความไม่เป็นธรรม สารพัดที่ทำซึ่งมันแปลกมากสมัยนู้นนะ ประเทศไทยนี่มีคนที่เก่งจริงก็คือในปีดีเก่งมาก วิสัยทัศน์กว้างไกลมาก ก็เลยเป็นไอดอลรัชกาลที่8ตรงนี้แหละครับมันทำให้พวกเจ้าไม่สบายใจ แล้วมีเรื่องส่วนตัวอีกนะครับ อย่างที่บางท่านพอจะทราบ คือมีข่าวลือว่า พระชนีศรีสังวาลเนี่ยเป็นม่ายอย่างสาวเนี่ยจะแต่งงานใหม่มีเรื่องชู้สาวคือที่จริงมันเป็นปกติของราชวงศ์นี้นะ แม้แต่พี่สาวคือกัญญาวัฒนาก็แต่งงานหลายครั้งหลายหน แต่งเปลี่ยนแต่งเปลี่ยนไปเรื่อยครับ เพราะฉะนั้น จริงๆอ่ะสังวาลเนี่ยก็ธรรมดา ในเรื่องความรักก็ไม่ได้ลองใครนะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นทั้งเรื่องส่วนตัวส่วนรวมเนี่ย แล้วก็จะไปบังคับในหลวงอนันต์อีกว่าอย่าไปมีเมียเป็นฝรั่งนะอ้าว ก็เขาอยู่เมืองนอกเขาสนิทชิดเชื้อเขาเรียนด้วยกันเขาก็ชอบกัน ห้ามลูกไปชอบฝรั่งแต่ตัวเองอ่ะ ไม่รู้ชอบฝรั่งชอบเอาหมด แล้วลูกก็ไม่ค่อยเชื่อฟังครับไปเห็นดีเห็นงามกับไอ้หัวหน้าคณะราษฎรปรีดีพนมยงค์ซึ่งมันล่มระบอบสุวสิทธิราช คือเขามองว่าปรีดีเนี่ยเป็นหัวหน้ากบฏนะครับ เขาไม่ได้มองไปว่าปรีดีเป็นผู้อภิวัตเป็นเขา พวกระบอบกษัตริย์ระบอบเจ้าเขามองปรีดีมองเป็นศัตรูนะเขาเกลียดนะ เขาเกลียดเผลอๆไม่น้อยกว่าทักษิณเขาเกลียด เขาอาฆาตมาตร้าย สังวาลเนี่ยแกเก่งอย่างหนึ่งศรีสังวาลแกเก่งมาก แกรู้ว่า คณะราษฎรมันต้องการเอาลูกแกเป็นเจ้าเพราะมันอ่อนแอ สกุลมหิดลเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยไม่ได้มีน้ำยา เทียบกับบริพัตรเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับ แกก็รู้นะแกก็เลยประเภทว่าแกจะคุมลูก คุมหัวใจคือคุมตัวกษัตริย์ แกก็อ้างว่าแกจะต้องเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง เพราะตัวแกไม่มีอะไรเลยนะ ตัวแกจริงๆเจ้าเขาก็ไม่เอาแกนะระบอบเจ้าเพราะว่าแกเป็นเชื้อจีนเป็นสามัญชนลูกกำพร้า ไม่ได้มีอะไรครับอาศัยว่าสว่างวัฒนาเขาเอ็นดู และทุกคนก็รู้ครับว่าระบอบเจ้ามันจะได้ดีต่อเมื่อ ลูกหลานได้เป็นกษัตริย์ลูกหลานเป็นกษัตริย์ ตัวเองก็จะเปลี่ยนฐานะมีอำนาจ มีบุญบารมี เขาฉลาดครับก็อ้างว่าจะต้องควบคุมดูแลเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง คุมลูกให้อยู่ ก็เหมือนเป็นสุสีเทาไกลๆ โดยกะให้อยู่สวิตเซอร์แลนด์นานที่สุดเพื่อความปลอดภัย แล้วก็เลี้ยงลูกด้วยตัวเองครับ รัฐบาลก็ไม่ชอบนะอึดอัด รัฐบาลคุมกษัตริย์ไม่อยู่เพราะว่าศรีสังวาลเขาเลี้ยงของเขาเองจะไปคุมยังไง ราชสำนักก็คุมไม่อยู่ครับ คุมกษัตริย์ไม่อยู่ รัฐบาลคณะราษฎรก็อยากให้กษัตริย์เนี่ยอยู่ในประเทศไทย เพื่อความสะดวกในการควบคุมพูดตรงๆนะไม่ได้จงรักภักดีหรอกก็ไม่ไว้ใจเหมือนกันเอาเจ้าเป็นตัวประกันตัวประกันที่อยู่ในประเทศไทยไปอยู่ต่างประเทศอยู่สวิตเซอร์แลนด์จะไปคุมยังไง เกิดมันไปทำอะไรเราคุมไม่ได้มันเป็นเจ้าอะ ราชสำนักนี่ก็ต้องการคุมเองครับพวกระบอบเจ้าเขาไม่ต้องการให้สังวาลมาคุม สังวาลนี่มันมาจากไหนไม่รู้นะ จริงๆเขาไม่ยอมรับสังวาลนะ เป็นสามัญชนไปเลี้ยงลูกเนี่ย มันจะเพี้ยนครับมันจะไม่ใช่เจ้าของจริง เขาต้องมีโรงเรียนเจ้าสอนกันเอง โตมันจะได้เป็นเจ้า 100% ขนาดแท้อย่างที่ภูมิพลมันเป็นอยู่เจ้าขนาดแท้ แบบพลเอกเปรมเนี่ย แต่ว่าสังวาลเนี่ยเขามีคนสนับสนุนอย่างเป็นทางการคือสว่างวัฒนา ก็ไว้วางใจครับหน่วยก้านดีให้ดูแลหลานทั้งสาม ก็ไปอยู่ที่โลซานสวิตเซอร์แลนด์ เข้าโรงเรียนกินนอน อยู่ใกล้ใจกลางเมืองมีหญิงรับใช้คนไทยหนึ่งคน ผู้หญิงสวิตอีกหนึ่งคน และผู้หญิงจากวังอีกหลายคนอาศัยอยู่ใกล้ๆก็อย่างที่ทราบนะครับว่าอานันต์แกมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆอยู่เป็นประจำ แต่ภูมิพลเนี่ยไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยอะไร แล้วก็รู้หน้าที่การงานดีนะครับ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า พวกระบอบเจ้าหรือศักดินาไทยเนี่ยเขามีความโชคดีหลายๆเรื่อง คือเขาเป็นแท็กทีมเขามีสำนึกในชนชั้นของเขานะครับ ความได้เปรียบ เขามีหลายวิธีเขารู้จักรอ ในจังหวะที่เขาอ่อนแอเขารู้จักรอนะ รู้จักดึงเกม ที่สำคัญคือเขาสามารถสลายความสามัคคีในฝ่ายประชาธิปไตยได้อย่างดี ที่จริงทุกคนก็รู้ว่าคุณสังวาลเนี่ยแกวางเสน่ห์เก่ง แกอ้อนแกฉอเลาะ ซึ่งจริงๆใครๆก็รู้ว่า คุณเฉลียวเนี่ยก็อยู่กับแกในห้องนอนวันที่รัชกาลที่8สวรรคต และแกก็สามารถไปอ้อนของคนนู้นนี้ ซื้อเวลาแล้วแกก็หักพลิกมุมได้ เพราะฉะนั้นจุดหนึ่งก็คือว่าเราอย่าไปประมาทนะครับ คนพวกนี้มันมีวิธีมันมีลูกเล่นเยอะ ต้องบอกตรงๆว่า รัชกาลที่8จะเป็นอุบัติเหตุหรือไม่เนี่ยถ้าดูจากความเป็นอยู่เนี่ยนะ รัชกาลที่8แกไม่ค่อยอยากเป็นกษัตริย์พอบอกว่าจะได้เป็นแกไม่สบาย แกเกิดอาการทางใจทางจิตนะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยบ่อย แล้วก็ต้องบอกต้องกล่าวต้องเรียก คือออกแกไม่ค่อยเอาการเอางานนะ ไม่ค่อยขยัน เหมือนภูมิพล คือต้องเคี่ยวเข็นบ่อย ภูมิพลเหมือนแกรู้ว่า แกเป็นพระอนุชานะคือแกเอาดีทั้งเป็นเจ้า อันนี้ก็คือเป็นความโชคดีของระบอบกษัตริย์ที่ได้ภูมิพลมาเป็นกษัตริย์ อันนี้พวกเขามองกันอย่างนั้นนะครับแต่เป็นความโชคร้ายของประชาชนหรือไม่ ก็ลองพิจารณากันเอง ตอนนั้นพระจุลีศรีสังวาลก็อ้างสิทธิ์ในความเป็นแม่ครับ คือแกก็ฉลาดแกรู้ว่า ถ้าปล่อยลูกมาอยู่กรุงเทพเนี่ยนะ รับรองโดนทั้งขึ้นทั้งล่องนะ ตัวเองก็จะไม่มีอะไร เพราะถ้าเจ้าอยู่กรุงเทพปุ๊บเนี่ยคณะราษฎรมาคุมหมดครับ มันก็โดนคุมไม่คณะราษฎรก็พวกเจ้ามันคุมอ่ะ แล้วเจ้าเขาไม่เอาแกแล้วจริงเจ้าเขาไม่สนใจแก และคณะราษฎรมันก็ไม่ได้สนใจ มันสนใจแต่ตัวกษัตริย์นะครับ เพราะฉะนั้นการที่แกจะมีอำนาจอยู่ได้คือแกต้องเอาลูกไปเลี้ยงเอง คุมลูกให้อยู่ครับ ไม่ต้องฟังใครทั้งนั้น เรียกว่าลูกอยู่ในมือ สั่งได้เรียกได้ อันนี้คือความฉลาดความเอาตัวรอดของคุณสังวาล ก็อ้างว่า ในหลวงอนันต์สุขภาพไม่ดีไม่แข็งแรง ไม่เหมาะกับอากาศร้อนอ้าว ก็ไม่ต้องเป็นกษัตริย์แต่จริงไหมครับประเทศไทยมันเมืองร้อนเนี่ย กูก็เป็นกษัตริย์อยู่อเมริกาอยู่เมืองนอกอยู่สวีเดนเนี่ย บอกว่าไม่เหมาะอากาศร้อน แล้วก็ให้ลูกเรียนให้พร้อมครับ เรียนสวิตเซอร์แลนด์ เรียนวิชาการทันสมัยทุกอย่าง ภาษาฝรั่งเศสอังกฤษลาตินเยอรมันรู้หมดครับ แทบจะไม่มีเวลาเรียนภาษาไทยนะครับต้องเข้าใจว่าร8 ร9แล้วกัลยาณิวัฒนาศรีสังวาล สี่คนแม่ลูกเนี่ยนะ ส่วนใหญ่เลยนะครับเขาไม่ได้พูดภาษาไทยกันนะครับ เขาถนัดภาษาอื่นนะ อย่างร7นี่เขียนภาษาไทยแทบไม่ได้เลย ศรีสังวาลก็ขู่รัฐบาลคณะราษฎรว่า ถ้าบังคับกันมาก ก็ให้ลูกชายสละราชบัลลังก์ แต่เอางี้เลยฮะ ถ้ามากเรื่องนะก็ออกไม่ต้องเป็นเจ้า สว่างวัฒนาตกใจครับ ทำงี้ได้ไง ถูกหวยแล้วจะคืนลอตเตอรี่เลย ใช่ไหม หลานตัวเองเป็นเจ้าแท้ๆอ้าวลูกสะใภ้บอกว่าถ้ามากเรื่องออกเลยไม่เอาแล้วไม่เป็นแล้ว ก็สะกิดบอกรัฐบาลบอกทางวังทางพวกเจ้าบอกว่าเฮ้ยถอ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 ย เดี๋ยวฉันดูแลเอง ไอ้นี่มันใจร้อนนะ สังวาลเขาใจร้อนเขาดุเดือดไปหน่อยนึง ก็เลยส่งลูกสาวครับชื่อว่าไลอลงกรณ์เนี่ย คือถ้าเทียบก็คือเป็นป้านะสุกว่าจะเป็นพี่สาวของมหิดลนะ แล้วก็ส่งลูกเลี้ยงคือรังสิตประยุรศักดิ์ รังสิตประยุรศักดิ์เขาก็พาแม่ครับสว่างวนาเขาเอามาเลี้ยงนะเป็นลูกรัชกาลที่5เหมือนกัน สองคนนี้ครับวลัยอลงกรณ์กับรังสิตประยุรศักดิ์ให้ไปดูแลครอบครัวมหิดล ช่วงนั้นเนี่ย รัชกาลที่7ยังอยู่ลอนดอนครับอ้างไปรักษาตานะ รักษาพระเนตรก็ยังคิดวางแผนกับพวกนิยมเจ้า หวังจะทวงคืนอำนาจ รัชกาลที่7เนี่ยเขาถือว่าเขาต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริงนะ เหมือนคสช.ประยุทธ์ เหมือนกปปส.รัชกาลที่7ในหัวหน้ากปปส.ตัวจริง คือมันไปคุมเชิงอยู่อังกฤษบอกว่าไปรักษาพระเนตร แล้วต้องการทวงคืนประชาธิปไตยที่แท้จริงครับ สงสัยคสช.ประยุทธ์เนี่ยมันเรียนแบบรัชกาลที่7จะถูกคืนมันที่แท้จริงมันที่ไหนประชาธิปไตยคือประชาธิปไตยประชาชนตัดสินก็แท้จริงมันไม่มีหรอก สมบูรณ์ก็ไม่มีครับ
รู้สึกเขาจะใช้คำว่าสมบูรณ์นะคะคุณลุง อาจจะซ่อนนัยยะว่าแท้จริงคือสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่หรือเปล่านะ
คือเขาหาว่าอย่างนี้
ค่ะ
อาจารย์เขาหาว่าข้าพเจ้าอะไรต้องการมอบอำนาจให้ประชาชนแต่ไม่ให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยนะ ไปให้ร้ายคณะราษฎรคณะราษฎรปล้นอำนาจใช้อำนาจเพื่อตัวเอง มันก็มีครับบางส่วนเป็นอย่างนั้น แต่มันมีกฎกติกานะ มันมีการเลือกตั้งใช่ไหม คือไอ้สมบูรณ์จริงๆอ่ะมันไม่มีครับ สมบูรณ์หรือว่าเต็มที่มันไม่มีประชาธิปไตยมันเป็นกระบวนการ มันมีแต่การพัฒนาทุกวันนี้อเมริกาเป็นสมบูรณ์ไหมก็ไม่เป็นครับ แข่งกันอยู่นี่มันแล้วแต่ประชาชนตัดสิน สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์มาคือดีขึ้นเรื่อยๆถึงวาระก็เลือกกันใหม่เป็นแค่2 สมัยแล้วก็ต้องออก ทีนี้ พยายามจะทำก็จริงนะรัชกาลที่7แกก็ดื้อแกก็อยากจะเอาคืนนะ แต่ตอนนี้คณะราษฎรยังใหม่ๆอยู่นะยังสามัคคีกันดีอยู่ การเมืองเศรษฐกิจแล้วมีในปีดีแก้ไขปัญหาแกมีฝีมือนะ ต้องยอมว่าในปีดีนี่แกจะผิดจะพลาดอะไรก็ไม่รู้นะแต่เรื่องการเมืองเศรษฐกิจนี่แกเก่งนะ ในยุคนั้นเนี่ยถือว่าหาคนเก่งเท่าแกเนี่ยไม่มีอ่ะ เก่งจริงๆครับปีดี เก่งแล้วก็นิ่งด้วยนะแต่ว่าบางทีมันก็ ประมาทพวกเจ้าแล้วไปแตกสามัคคีไปตีกันเอง ตอนนั้นคณะราษฎรก็พยายามเสริมอำนาจตัวเองนะ ล้างบางพวกเจ้าไล่ออกไปตัดออกไปก็เหมือนตอนที่ประยุทธ์คสช.มันล้างบางฝ่ายประชาธิปไตย มันก็ล้างบางหาว่าเป็นมาฟงมาเฟียจับนู่นจับนี่คือย้ายหมด ใครเป็นเสื้อแดงฝ่ายทักษิณรักประชาธิปไตยไม่เอาการเอางานไม่ขยันขันแข็ง ไม่ขยันขันแข็งแล้วประชาธิปไตยการมันปลดมันไล่ออกหมดนะครับ มันทีใครทีมันคณะราษฎรก็เหมือนกัน พวกนิยมเจ้าถูกปลดออก รัฐบาลก็ยกเลิกครับประเพณีเจ้าสมัยนั้นประเพณีโกนจุกโสกันนะ <laughs> เขาไว้จุกนะครับพอผู้ชายอายุทัก13 14พิธีใหญ่โตนะพิธีโกนผมจุกเนี่ย คือเป็นหนุ่มแล้วไม่ต้องโกนจุกออก นะ เลิกครับ โสกันไม่มี แลกนาขวัญ2 วันก่อนก็ไม่มีนะครับ คณะราษฎรเขายกเลิกแลกนาขวัญนะคิดดูอาจารย์ มาตั้งกี่ปี80 กว่าปีเขายกเลิกก็ไม่กลับมาใหม่นะ <laughs> มันไม่รู้ถอยหลังยังไง รัฐบาลไม่ใช่ว่าเลิกอย่างเดียวนะครับประเพณีบ้าๆบอๆของพราหมณ์เนี่ย แต่รัฐบาลคณะราษฎรยังเข้าควบคุมดูแลพระสงฆ์เองครับสร้างวัดเพิ่มสร้างวัดเองนะครับ นำรัฐธรรมนูญเนี่ยไปเป็นสิ่งที่ต้องเคารพและต้องปกป้อง คณะราษฎรไม่ได้ใช้คำว่าปกป้องสถาบันกษัตริย์แบบคสช.ประยุทธ์นะครับไม่ใช่นะ ปกป้องพิทักษ์รัฐธรรมนูญครับเขาใช้คำว่าปกป้องพิทักษ์รัฐธรรมนูญจะไม่ใช้คำว่าปกป้องพิทักษ์กษัตริย์ เพราะกษัตริย์เขาถือว่า เป็นสิ่งแปลกปลอมที่เขาอนุญาตให้อยู่แต่ต้องอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ กษัตริย์ต้องอยู่ใต้กฎหมายนะครับถ้ามากเรื่องก็ไม่ต้องมี อันนี้คือคณะราษฎร2475 84 ปีก่อนเนี่ยอย่างนี้จริงๆอ่ะเขาเทิดทูนรัฐธรรมนูญนะครับ ไม่ได้เทิดทูนกษัตริย์ไม่เอากษัตริย์ และประกาศ ใช้รัฐธรรมนูญวันที่10 ธันวาคม 2475ให้เป็นวันชาตินะครับวันชาติคือ10 ธันวา วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญ มีการเฉลิมฉลองรัฐธรรมนูญยิ่งใหญ่กว่าวันพระราชสมภพยิ่งใหญ่กว่าวันเฉลิมพระชนมพรรษา เขาไม่มีเฉลิมพระชนมพรรษาเขาไม่สนใจเขาฉลองรัฐธรรมนูญครับ เขายกย่องประชาชนให้ใหญ่กว่ากษัตริย์ พอรัชกาลที่7แกสละราชบัลลังก์เนี่ยอ้าว ก็ต้องตั้งรัชกาลที่8รัชกาลที่8อายุยังน้อย แค่9 ขวบเองอะ ทำไงก็ต้องมีผู้ช่วยราชการครับเพราะยังไม่รู้เดี๋ยวเพราะว่า ก็ตั้งคน3 คนที่ว่า กลางๆไม่มีพิษสงเนี่ย ไม่ใช่ขวาจัดไม่ใช่นิยมเจ้า บ้าคลั่งเจ้าไม่เอา เอาพวกที่ว่ากลางๆธรรมดาเนี่ย3 คนเป็นคณะผู้สำเร็จราชการเพื่อดูแลกษัตริย์ทำหน้าที่แทนกษัตริย์ แล้วรัฐบาลก็โอนย้ายครับ กิจการราชสำนักเดิม มาไว้ในระบอบราชการแบบใหม่ กรมพระคลังข้างที่ กรมพระคลังมหาสมบัติโอนเข้าสังกัดกระทรวงการคลัง แบ่งทรัพย์สินเป็นส่วนกษัตริย์กับของรัฐกับของส่วนพระองค์ สมัยรัชกาลที่5นี่เขาแบ่ง2อย่างนะครับ ราชทรัพย์ส่วนพระองค์เนี่ยอยู่ในความดูแลของกรมพระคลังข้างที่ เงินแผ่นดิน อยู่ในความดูแลของกรมพระคลังมหาสมบัติ สมัยนั้นรัชกาลที่7สละราชแล้ว พวกเจ้าก็ ฝากเงินไว้กับพระคลังข้างที่ ธนาคารไทยพาณิชย์แบงก์สยามกมาจลก็รีบไปถอนเงินครับกลัวว่าจะถูกยึดทรัพย์ ถ้าประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ พวกเจ้าจะวิ่งอุตลุดไม่ได้มารบอะไรนะครับ หนีครับ โยกย้ายสมบัติซึ่งทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ ตอนนี้หน้าที่หลักของพวกเจ้าคือว่า โยกย้ายทรัพย์สมบัติเพื่อความปลอดภัย เพราะเขารู้ดีครับ ทุกประเทศทั่วโลกถ้าเปลี่ยนแปลง พวกเจ้ามักจะโดนยึดโดยเฉพาะเจ้าที่รวยที่สุดในโลกสอนให้คนอื่นพอเพียงเนี่ยนะ รัชกาลที่7ไม่ได้รวยขนาดยังจะโดนยึดรัชกาลที่9นี่ไม่เหลือครับ โดนยึดแน่ๆเพราะอะไรครับ เพราะถ้าตรวจสอบจริงๆรัชกาลที่9เนี่ยนะเป็นบุคคลที่ร่ำรวยผิดปกติจริงๆอ่ะ คุณทำอะไรมาคุณถึงมีเงินเยอะขนาดนั้นแล้วคุณทำอะไรมาจึงแจ้งไม่ได้ คุณไม่ยอมรับว่าคุณรวยที่สุดในโลกเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลกคุณไม่ยอมรับกลัว เพราะอะไรครับ คนเราเวลารวยไม่ต้องอวดใช่ไหมไอ้นี่เป็นกษัตริย์ที่รวยแต่ทำตัวโจรเนี่ย <laughs> แสดงว่ามันต้องทำอะไรแล้ว มันไปฟอกเงินที่ไหนมันรวยจากอะไรครับมันค้าขายอะไร ผิดกฎหมายหรือเปล่าเสียภาษีหรือไม่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย แค่รู้ว่าใกล้จะเปลี่ยนก็โยกย้ายหมดหนีหมดครับ อย่าไปคิดว่าเขาจะสู้เขาต้องหนีให้ทันนะ สิ่งที่กลัวที่สุดคือกลัวถูกยึดทรัพย์สมบัติเพราะมันไม่มีที่มา มันโกงมันปล้นมันทำทุจริตมาทั้งหมด ตอนนั้นนี่นะครับไอ้เรื่องเงินเนี่ยนะ รัชกาลที่7มีคำแถลงขณะสละราชสมบัติอ้างว่า และการที่7อ้างว่าพระองค์เนี่ยมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ถือครองอยู่ก่อนเป็นกษัตริย์ มีอยู่ก่อนครับก่อนเป็นกษัตริย์นะ2468คณะราษฎรไม่รับฟังครับไม่สนใจ คณะราษฎรนี่ไม่ได้ให้ราคากษัตริย์เลยนะครับ ไม่สนใจเลยไม่เหมือนปัจจุบันมันก็แปลกนะ ปัจจุบันนี่เราแยกกว่าคณะราษฎร คณะราษฎรบอกว่าไม่จริง อย่ามาอ้างว่าเป็นของกษัตริย์กษัตริย์มันทำมาหากินอะไรมันจะไปมีเงินได้ยังไง มันโกงมาตั้งสมัยมันประหารพระเจ้าตากแล้วอ่ะ มันปล้นมาตั้งกี่ร้อยปีแล้ว แล้วยังแถมหาว่ารัชกาลที่7เนี่ยยักยอกทรัพย์ครับ อมเงินนะยักยอกทรัพย์ไปไว้ในยุโรป แอบเอาทรัพย์สินจำนวนมาก ของรัฐไปเป็นเจ้าของเองทั้งเงินสดอัญมณีแก้วแหวนเงินทอง สะสมมาตั้งหลายรัชกาลแล้วการที่7อม ยักยอก ต้องคืนมาซะดีๆนะ รัชกาลที่7ปฏิเสธไม่ยอมคืนของกูเว้ย กูมีมาก่อนก่อนเป็นกษัตริย์ แล้วคนถามว่ามึงมีได้ยังไงมึงไปทำหากินอะไรมึงไปรับจ้างอะไรฮะ รัฐบาลจึงเข้ายึดทรัพย์สินส่วนใหญ่ของราชวงศ์ที่ยังเหลืออยู่ในกรุงเทพเอาหมด คณะราษฎรไม่ได้สนใจไม่ได้ให้ราคากษัตริย์นะ จนทำให้ประธานผู้สำเร็จราชการของรัชกาลที่8รัชกาลที่7กระเด็นไปแล้วโดนตามยึดนู่นยึดนี่นะ ผู้สำเร็จราชการรัชกาลที่8คือพระองค์เจ้าออสการ์นุทิศกรมหมื่นอนุวัฒน์จตุรนต์ครับ ต้องฆ่าตัวตายนะทนไม่ได้ เป็นประธานผู้ราชการรัชกาลที่8แต่รัชกาลที่7โดนยึดทรัพย์เนี่ยแกทนไม่ได้ครับมันเสียเกียรติ ฆ่าตัวตายชื่อแปลกออสการ์นุทิศ เป็นชื่อที่ตั้งชื่อตามกษัตริย์สวีเดนนอร์เวย์คือคิงออสการ์เนี่ยนะ พระเจ้าออสการ์นี่แกเป็นกษัตริย์สองประเทศฮะทั้งสวีเดนและต่อมาก็เป็นที่นอร์เวย์ด้วย พ่อของอนุวัฒน์จตุรนต์เขารู้จักเขาก็เลยตั้งชื่อลูก ให้เกียรติกับกษัตริย์สวีเดนตั้งชื่อออสการ์นุทิศครับ ก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฆ่าตัวตาย เพราะรัชกาลที่7ถูกยึดสมบัติไม่ได้ คือโดนด่าทั้งฝ่ายรัฐบาลทั้งฝ่ายนิยมเจ้า พอฆ่าตัวตายปุ๊บเนี่ย ประธานผู้ราชการตายไปแล้วก็เลยต้องให้ไปอยู่กับพระองค์เจ้า อาทิตย์ทิพย์อาภา อาทิตย์ทิพย์อาภาได้เป็นลูกของ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ที่เสด็จเตี่ยทหารเรือเนี่ยบางคนก็ยกย่องศักดิ์สิทธิ์มากบางคนก็บอกว่าเป็นแค่นักเลง ติดฝิ่นติดผู้หญิงครับอยู่แต่ในซ่องก็แล้วแต่นะอันนี้ชุมพรเขตอุดมศักดิ์แกเป็นลูกร.5ไอ้คนที่ยกย่องยกย่องไปคนที่ด่าก็ด่าไป ก็แล้วแต่ครับนะทางใครทางมันนะ